ดวงดาวจารุจินดาโผล่เม้นกลางไอจีเบสหลังมีข่าวเลิกตงตงกฤษกร ดวงดาวจารุจินดาโผล่คอมเมนต์กลางอินสตาแกรมเบสรักวนีหลังโพสต์ล่าสุดหลังมีข่าวเลิกแฟนหนุ่มตงตงกฤษกรขึ้นแท่นนางเอกเต็มตัวเป็นครั้งแรกสำหรับเบสรักวนีคำสิงห์ลูกสาวสมรักคำสิงห์นั้นได้เข้าวงการบันเทิงมาอย่างเต็มตัวและได้รับเป็นนางเอกตั้งแต่เรื่องแรกเลยทีเดียว ซึ่งการเล่นละครเรื่องแรกของเธอนั้นก็ได้แฟนหนุ่มตงตงกฤษกรมาเป็นป่าดันให้ และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านเบสรักวนีคบหาดูใจอยู่กับตงตงกฤษกร แต่ก็ต้องบอกเลยว่าระยะหลังนั้น ดูเหมือนว่าทางด้านตงตงกฤษกรเบสรักวนีเจอกระแสข่าวลือว่าเลิกกันบ่อยมากแม้ในช่วงเทศกาลสำคัญ อย่างสงกรานต์ทั้งคู่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันต่างคนต่างกลับไปบ้านของตัวเอง ทางด้านเบสรักวนีได้กลับไปจังหวัดขอนแก่นกับครอบครัวและทางด้านตงตงกฤษกรก็ได้กลับไปบ้านที่จังหวัดมหาสารคาม ล่าสุดทางด้านเบสได้ออกมาโพสต์รูปภาพ หลังมีข่าวลือว่าเลิกแฟนหนุ่มตงตงกฤษกรทั้ง unfollow IG และลบรูปคู่จนหมดเกลี้ยงเลยทีเดียว และงานนี้ก็มีทางด้านนักแสดงรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงอย่างดวงดาว จารุจินดาโผล่คอมเมนต์ใน IG เบสคำสิงห์เอาไว้ว่า สวยสดใส